ศูนย์จุดสี่ นี่มีภาพมาครับ แต่ไม่ boot OS นะครับ no boot นะครับ no boot table อ่าผมจะปลด Secure Boot นะครับ อ่าคีย์บอร์ดของคุณพี่ค้างนะครับ ค้างเลยนะครับ คือบางครั้งก็ค้างนี่ครับ ยาว สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ วันนี้นะครับเรามาซ่อมโน้ตบุ๊ก Acer ของคุณพี่เนนะอาการคือบูตเข้า โอ เอส ไม่ได้นะครับกับ คีย์บอร์ดค้างนะครับ ทีนี้อาอาการเป็นยังไงบูตเข้า โอ เอส ไม่ได้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ คุณพี่เนและท่านผู้ชมโน้ตบุ๊กของคุณพี่เนนะครับ เรามาดูโมเดลกันก่อนเลย วิธีการดูโมเดลก็ดูตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก Acer Aspire อี หนึ่งสี่ นะครับ โมเดล อี ห้า สี่เจ็ดหนึ่ง อี ห้า สี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ ดูตำแหน่ง หรือดูด้านหลังเครื่องก็ได้นะครับ จะเขียนตำแหน่งตรงนี้เลย โมเดลตรงนี้นะครับ อี ห้า สี่เจ็ดหนึ่ง Series โอเค มาดูอาการกัน อ่า ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เสียบ supply เลย กระแส standby ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ขึ้นมีไฟสถานะชาร์จแบตเตอรี่ แต่ไม่กินกระแส แสดงว่าแบตเตอรี่น่าจะเสียแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันเลย อ่า นี่ครับ กระแส ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสี่ นี่มีภาพมาครับ แต่ไม่ boot โอ เอส นะครับ no boot นะครับ no boot table device อ่า อันนี้ อ่า ผมกดก่อน ผมจะเข้า BIOS นะครับ แบตเตอรี่ อาร์ ที ซี หมดด้วยนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี เพราะอันนี้ตั้งตั้งค่าแล้วไม่จำนะครับ ทีนี้ผมจะปลดแต่นี่ก่อนนะครับ อ่า ผมจะปลด Secure Boot นะครับ อ่า คีย์บอร์ดของคุณพี่ค้างนะครับ ค้างเลยนะครับ คือบางครั้งก็ค้างนี่ครับ ยาวเลย ค้างยาวเลย ไม่ได้นะครับ นี้ต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อน เราจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อน แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี แล้วมาเซตค่าครับนะครับ เพื่อจะให้เข้า โอ เอส แต่มาดูวิธีการทำกันนะครับ ไปทำกันครับ คุณพี่เนนะครับผมถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนเบื้องต้นไหนๆก็ถอดแล้วนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ อ่ะฝุ่นมาติดเพียบเลยนะครับเพียบเลย โอเคอ่ามาดูเมนบอร์ดกันนี่เห็นไหมครับ ครับนี่ตรงนี้นะครับ นี่แบตเตอรี่ อาร์ ที ซี นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ตัวนี้นะครับแล้วก็ อ่าเปลี่ยนคีย์บอร์ดด้วยนะครับคีย์บอร์ดค้างนะครับคีย์บอร์ดของคุณพี่เขาค้างนะครับเดี๋ยวเรา แกะกันทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวมาทำความสะอาดให้แล้วก็เปลี่ยนกันนะครับ ไปทำกันครับอ่าผมได้ทำความสะอาดให้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาแกะคีย์บอร์ดกันนะครับของคุณพี่นี่เดี๋ยวผมจะใช้ อ่าตัวนี้นะครับ ตัดหมุดออกมาก่อนเอาคีย์บอร์ดออกมานะครับเพราะคีย์บอร์ดค้างนะครับ คุณพี่สั่งเปลี่ยนเลยนะครับคีย์บอร์ด โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี กันนะครับแล้วเดี๋ยว อัปเดต BIOS กันนะครับผมจะทำให้เพื่อนๆดู มีหลายขั้นตอนนะครับแบบนี้เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับไปทำกัน คุณพี่เนนะครับผมอ่าถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเมนบอร์ดก่อนเลยอันนี้เป็นเมนบอร์ดใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้คือเมนบอร์ดเก่านะครับทางร้านมีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ วางคีย์บอร์ดลงไปใหม่นะครับคีย์บอร์ดนะครับขอโทษนะ อ่าผมวางคีย์บอร์ดลงไปใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะปิดแผ่นเหล็กเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับให้กลับเหมือนเดิม อันนี้ต้องใช้หัวแรงบัดกรีเหมือนเดิมนะครับปักก็หมุดก็ผมก็ตัดเก็บไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ บัดกรีพลาสติกกลับไปลงไปนะครับจะได้แข็งแรงนะครับไม่วางกาวนะครับถ้าวางกาวเดี๋ยวจะหลุด เดี๋ยวเราไปทำกันครับ คุณพี่เนนะครับผมได้อ่ะเปลี่ยนคีย์บอร์ดให้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็ test ให้แล้วก็ก่อนประกอบก็จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี แล้วก็ เปลี่ยนซิลิโคนให้ด้วยนะครับซิลิโคนตำแหน่งนี้เดี๋ยววางใหม่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันครับคุณพี่เน คุณพี่เนนะครับ ผมเปลี่ยนคีย์บอร์ดให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นคีย์บอร์ดอันเก่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ให้แล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดให้ แล้วก็วางซิลิโคนเป็น เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ ว่าอาการยังเหมือนเดิมไหมนะครับ แต่ก่อนหน้านี้คีย์บอร์ดค้างอ่ะหายแน่นอนครับ <laughs> เพราะเราเปลี่ยนใหม่ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ไม่เก็บไฟแน่นอน พอขึ้นสถานะชาร์จแบตเตอรี่ก็จริง แต่กระแสไม่กินนะครับ กดเปิดเครื่อง นี่ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันวิธีการตั้งค่าของ BIOS นะครับ โอเค BIOS นะครับ BIOS นี่ย่อมาจากอ่า Basic นะครับ I ก็คือ Input นะครับ โอ เอส นะครับ O ก็คืออ่า Output นะครับ S ก็คือ System นะครับ โอเค อ่าผมกด เอฟ สอง นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตั้งค่าให้ เอฟ สอง ก็เข้า BIOS โอเค ผมเข้า BIOS มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าอันนี้ก่อน อ่า ผมจะปิด อ่า Secure Boot นะครับ ผมจะปิดมันก่อนครับ Secure Boot จะปิดได้ก็ต้องเมื่อใส่ Password Password ของอ่า BIOS นะครับกดใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ Enter อ่า โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะไปปิด Secure Boot ให้เป็น Disable นะครับ Disable แล้วก็ไปกลับมาอีกที ผมจะปลด Password ออกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค โอเค โอเคนะครับ ทีนี้ Secure Boot เรา Disable แล้ว ผมก็ปรับ BIOS กลับมาให้เป็น Legacy นะครับ นะครับ Legacy อ่ะกด อ่าเขาบอกว่าให้เรากด เอฟ สิบ นะครับ กด เอฟ สิบ Save and Exit ก็คือ Save และออกนะครับ เอฟ สิบ Yes Enter อ่ะมาดูกันนะครับว่าเขาบูตไหมทุกครั้งจะต้องกลับค่าไปเป็น ยู เอฟ ไอ ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี หมด และแบตเตอรี่ backup ก็ไม่เก็บไฟด้วยนะครับ และคีย์บอร์ดค้างผมเข้าไปปรับตั้งค่าไม่ได้นะครับ นี่ครับบูตแล้วครับ เป็นอ่าบูต Windows แล้วอ่า Windows เป็น Windows เจ็ด นะครับ ของคุณพี่เดี๋ยวผมจะ set up Windows ให้ใหม่เลยนะครับ เป็น Set up โอ เอส ใหม่เป็น โอ เอส สิบ ของคุณพี่เขานะครับโอเคนะครับบูตและเข้า โอ เอส นะอันนี้จะไม่ set up ใหม่ก็ได้นะครับ แต่ผมผมแนะนำคุณพี่คือ โอ เอส อ่า เจ็ด เขาเริ่มไม่พัฒนาแล้วนะครับ ช่วงนี้ไม่พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ที่รองรับก็เลยจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ของคุณพี่เนนะครับบูต โอ เอส แล้วนะครับคุณพี่เดี๋ยวผมจะ test คีย์บอร์ดให้เลยนะครับว่าอ่าเดี๋ยวผมจะ test คีย์บอร์ดให้นะครับว่าใช้งานได้ทุกปุ่มไหมเปลี่ยนใหม่ก็ต้อง test นะครับ โอเคนะครับนี่ แต่ก่อนใส่ผม test แล้วนะครับแต่ผมวางเสร็จแล้วเดี๋ยวผม test ให้อีกทีแล้วก็ทำความสะอาดให้ทั้งหมด เครื่องอาจจะช้านิดนะครับของคุณพี่เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นะครับของคุณพี่เนเครื่องก็จะเร็วมากเพราะ เครื่องของคุณพี่เป็น Core ไอ สาม Gen สี่ นะครับ ไอ สาม สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ ยู นะครับ ก็ถือว่าเร็ว จะเป็น แรม ดี ดี อาร์ สี่ ดี ดี อาร์ สาม แอล นะครับสี่จิก นี่ครับใช้งานได้แล้วนะครับของคุณพี่เน เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับในส่วนอื่นๆและจะแจ้งคุณพี่เนไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างไรอันนี้แบตเตอรี่เสื่อมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่เนที่ไว้วางใจให้เราดูแลโน้ตบุ๊กของคุณพี่ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับยินดีให้คำปรึกษามีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับเพื่อนๆสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ